สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้เราจะมาทำเส้นใหญ่ด้วยกระทะใบเดียวนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมง่ายมากๆค่ะ จะมีแค่แป้งมัน แป้งข้าวเจ้า เกลือป่น แล้วก็น้ำมันเท่านั้นเองค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เรามาเริ่มด้วยการใส่แป้งข้าวเจ้านะคะ วันนี้เราใช้หนึ่งถ้วยตวงค่ะ ต่อด้วยแป้งมันสำปะหลังหนึ่งถ้วยตวงเช่นเดียวกันนะคะถ้วยตวงที่เราใช้วันนี้ก็จะเป็นถ้วยตวงแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีก็คือให้อัตราส่วนเท่ากันนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วให้เราเติมน้ำสะอาดนะคะ น้ำสะอาดก็อัตราส่วนสองถ้วยตวง ก็คือเราใช้ถ้วยตวงเดียวกันกับที่เราตวงแป้งนั่นเองค่ะ เกลือป่น ครึ่งช้อนชานะคะ ใส่ลงไปเสร็จแล้วให้เราคนทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ คนไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตรงนี้นี่ก็คือให้เราผสมให้แป้งเขาละลายเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ ใจเย็นๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวก็ละลายค่ะ วันนี้นะคะที่เราทำก็จะเป็นเส้นใหญ่ เราก็จะได้ทำไว้ทานเองได้เลย ไม่ต้องกังวลเรื่องสารกันบูดนะคะ แล้วก็รสชาติหรือว่าความรู้สึกของเส้นใหญ่ก็จะเหมือนที่เราซื้อจากตลาดเลย ที่สำคัญสมมุติว่าเราทานน้อยอยู่คนเดียวบางทีไปซื้อที่ตลาดเขาก็ขายเป็นกิโลครึ่งกิโลทานไม่หมดเนาะ ถ้าเราทำแบบนี้เนี่ยเราสามารถทำแค่ทานมื้อเดียวทานคนเดียวได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้แป้งก็เริ่มละลายแล้วนะ พอดูว่าละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ให้เราพักไว้แบบนี้ครึ่งชั่วโมงค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะครบเวลานะคะ ก็ให้เราเตรียมจานที่เราจะใส่เส้นใหญ่นะคะ แล้วก็น้ำมันค่ะ ให้เราทาน้ำมันลงไปให้ทั่วจานเลยนะคะ ทาลงไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็กระทะที่เราจะใช้ทำเส้นใหญ่นะคะ ก็ให้เราทาน้ำมันไปให้ทั่วเลยค่ะ ตอนนี้แป้งที่เราพักไว้ก็ครบ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ พอครบ สามสิบ นาทีแล้วแบบนี้ ให้เราใส่น้ำมันพืชลงไป หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ก็ช้อนแบบนี้เลย เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปทำเส้นใหญ่กันได้เลยค่ะ ตั้งกระทะด้วยไฟอ่อนนะคะ เสร็จแล้วก็นำแป้งที่เราผสมไว้ เทลงได้เลยค่ะ ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ อย่าให้แป้งเขาบางไปหรือว่าหนาเกินไปค่ะ แล้วก็ให้เรานำฝามาปิดไว้นะคะ เราก็จะปิดไว้แบบนี้ หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะ เราก็รอดูจนแป้งสุกนะคะ วิธีจะดูว่าแป้งสุกไหมก็คือเขาจะเป็นสีใสขึ้นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ นี่ก็คือสุกดีแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ให้เรานำไปใส่จานได้เลย เทลงพักไว้ในจานได้เลยนะคะ มาทำแผ่นที่สองต่อนะคะ ก็ให้ทาน้ำมันลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็หยอดแป้งลงไปได้เลยนะคะ ปิดฝาไว้เหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้แผ่นที่สองก็สุกใสดีแล้วนะคะ เราก็นำไปใส่จานเหมือนเดิมค่ะ ให้เราทาน้ำมันเตรียมไว้เลยนะคะ บนแผ่นที่สองค่ะ ทาน้ำมันลงไปบนกระทะก่อนที่จะทำแผ่นที่สามนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เราเทแป้งลงไปเหมือนเดิมค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ให้เรานำฝามาปิดอบเขาไว้เหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะก็เป็นเส้นใหญ่ที่เราทำทั้งหมดในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราวางพักเขาไว้ให้เย็นก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาตัดเป็นเส้นใหญ่กันค่ะ ก่อนตัดนะคะก็แนะนำให้เอาน้ำมันทาที่มีดสักหน่อยนึงนะคะ เวลาตัดมันก็จะได้ง่ายขึ้นค่ะ ตรงนี้เราจะใช้เส้นใหญ่เส้นเล็กขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับเราเลยนะคะ นี่นะคะเส้นใหญ่ทำเองได้ง่ายๆค่ะ เสร็จไวด้วยนะคะ แล้วก็ปลอดภัยไม่มีสารกันบูดแน่นอน อย่าลืมลองทำกันดูค่ะ